ลงมา อวยชัยให้พรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับนักเรียนผู้ที่ได้ปัดฉิมในวันนี้ และคุณครูบาอาจารย์ ทุกท่านขอให้ได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่กว่าเพิ่นทั้งหลาย ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญก็ข้าเถิน พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสาลานังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสาลานังคัจฉามิ สังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสาลานังคัจฉามิ ทุติยัมปีพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสาลานังคัจฉามิ ทุติยัมปีธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพานังสาลานังคัจฉามิ ทุติยัมปีสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพานังสาลานังคัจฉามิ ตาติยัมปีพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพานังสาลานังคัจฉามิ ตาติยัมปีธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพานังสาลานังคัจฉามิ ตาติยัมปีสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพานังสาลานังคัจฉามิ โอมพุทธังธัมมังสังฆังน้ำอันนี้บ่แม่นน้ำธรรมดาพญาแถนประทานมาแต่ฝากฝ่าว่าให้เอามาหดให้คนไตลุ่มฟ้าให้ได้ดังคำมาคำปรารถนาคอยจักติดใจคนถือวานการหนาคอยจักติดใจคนถือยาการกำกะหายคอยจักติดใจคนถือฝังหุ่นก็ห้อยกะหายคอยจักติดใจคนผอมเหลืองเป็นพยาธิคอยจักติดใจคน เป็นเขาขาดถึงขิ้งกะหายคอยจักติดใจคนเห็นล่างฟันเฮาคอยจักติดใจคนที่นกเข้าห่วงผูกเอาขวนกะหายคอยจักติดใจคนเห็นงูอยู่ในบ้านคอยจักติดใจคนเปิดบ้านหนึ่งเข่าสีแดงกะหายสาพาโลกลางาบสัพพะคอลางาบสัพพะไฟลางาบสัพพะเข็นลางาบคอยจักติดใจกูแต่งงานผู้แต่งงานกะอายุยืนดอมกันเท่าเท่ามีลูกเต้าล้วนแต่ผู้ดี เป็นเศรษฐีมั่งมีบ่ให้คอยจักติดใจคนทุกข์ก็กลับเกิดเป็นคนร่ำรวยคอยจักติดใจควายก็เป็นควายเขาแก้วคอยจักติดใจร้านค้าเปิดไม่แล้วก็จักมีเงินคำคอยจักติดใจผู้นำก็จะเป็นหลักไส้ของประเทศคอยจักติดใจนักขเลศก็จะเกิดเป็นเมืองหลวงคอยจักติดใจปวงนักเรียนก็เป็นดีบ่หน่อยคอยจักติดใจคอยขาคอยขาก็กับเท้าเป็นนาย คอยจักคิดใจข้าราชการผู้น้อยก็จักได้เป็นใหญ่ เป็นโต คอยจักคิดใจพาสังโฆและจัวน้อย ก็จักเป็นยอดแก้วอมอ่านแล้วด้วยบาทพระคาถา ว่าอุปะมุมะมูลมามหามูลมังสวะหาย สาธุ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิสาตถาคโต สิทธิเตโชยะโยนิจังสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสารพัดสิทธิภวันตุเต เด้อนักเรียน ตั้งแต่นี้เมื่อนา เจ้าให้ตั้งอกตั้งใจได้เรียนหนังสือ ความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ เงินคำกองหมู่เจ้านั้นมีเหลือหล่นให้เจ้าพ้นจากทุกหมู่โลกาเด้อ จัตตโลธรรมาอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนสุขุทุกคนเด้อสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สิ สิทธิติขพลบวรเรือนวิเศษอาริเลกเตโช ชัยยตุภวัง ชัยมังคละมหาสิริมังคะเลสาตเวทพมอาคม คุณบ่ลมปุ่นแบงไว้ ลูกแก้วออกกินเมือง ฤทธิเฮืองทะลงแทนมือนี่แม่นมหาคุณ คุณแทนดาแต่งแล้วให้ลูกแก้วกิ่งลงมา เป็นราชาสืบสาง เมืองมิ่งกวงนาคอง วันนี้ปองเป็นโชคไตรโลกเจ้ายอมลือซา ถ้าลุงอินทานุภาพยิ่งเป็นเจ้าจอมมิ่งเมืองแม่น ถ้าลุงแทนถนัดลำมือนี้คำคูณคง พญาจักรลังทศราชพระหุมานา สเราแถมพร ไทยสวนหลอนแถมโชคพนาลายโชคเสียที่ใจเท้าสหัสในประกาศผลหาแก้วใจของแถวบริสุทธิ์ อุตตมโชคอุตตมโยคอุตตมดิถี อุตตมมหานาทีมหาสักขีพิลา อินทภาพร้อมใจยัง ทั้งนางวางขาดผู้ พร้อมกันโยสอนล้นพระอาทิตย์จรจันทฤกษ์ อังคารถึกมหาชัย พุธพฤหัสไปเป็นโชคแท้ดีลี มเหสักขีลิงลำโลกให้หายทุกโศกนานา พระอภัยราชาขึ้นทรงแทน ให้พุยไผแม่นวันดีกันนาชาลี เมื่อหอดเมืองแก้วกู สถิตอยู่เย็นใจ เท้าที่ตันใจสุวรรณา นิลมน ราชบุตร ให้เป็นราชาคนดังเก่าเป็นเจ้าเหล่าสองทวี วันนี้เป็นดิถีทั้งหาเจ้าข้าเราแถมคุณ ผมมาบุญกองลาพรแก้วอาทิประการวรสานโตองอาจขึ้นทุราชเปล่งอยู่ วันนี้โพธิญาณนอฟาม เตชะกล้าถวายเมืองฟ้าบุญเยืองคุ้มครองภัยทศราชใจตามธรรม จำนำตัดให้พ้นวันนี้ดีเลื่อนล้นประมาณ หูหลักงานใจพองแผ้ว เนรมิตปราสาทแก้วก่อนแปลงเมือง นำองค์เฮืองทศราชเชียงเครือ อาจขุนแม่งเงินยวงเสียงเนืองน้องกับคัง กับบังพรหมู่เสนา เทวดามาเป็นบริวารแวดล้อม มาอยู่อ้อมทุกหมู่โยธา ทั้งนาคาคีคุธานาคทุกภาคพร้อมธรณี เมขลาสีสาวเท้า เสือ ร ท้าวบรมเมศวรบวรฤทธิ์เก่งกล้าเอาแผ่นฟ้าม ขี่ต่างยาน กุมภกันยมมาราชจัตุนิโลกาศองค์หลวงทั้งควงคุม ลงมาตุ้มฝูงคน ให้หายกังวลและเดือดร้อนโอยพยาธิหายภายนี้ ไปทั้งภายในและภายนอกแดนดาวขอคีรีพระฤาษีสิทธิเดชยศแพทย์พร้อมอาคม นิยมประสิทธิ์ประสาทพรแก้วอาจดวงดีมือนี้แม่นมือสันวันดีชอบ ประกอบด้วยเลิกงามยามดีเป็นสิทธิชัยยามงคลดิเลกอเนกสวัสดีแท้ดีดี บัดนี้ฝูงขาน้อย ใจตื่นซอย ยินสะอ่อนขออม